สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูไทยายเตยอีกแล้วพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะยายเตยมีข้อมาแนะนำเรื่องของการกรีดยางพาราอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยายเตยบ่ได้มากรีดให้เบิ่งนะคะเพราะมันเป็นบรรยากาศที่ฝนตกนะคะ วันนี้นะคะยายเตยจะพามาชมนะคะ การกรีดยางเข้าแกนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าผลเสียอยู่ตรงไหนนะคะ รู้ได้ยังไงนะคะกรีดยังไงถึงได้เข้าแกนนะคะ พี่น้องนะคะยายเตยเดินลงมาเบิ่งอะยางพารานะคะยางมันจะเข้าแกนมันก็เป็นลักษณะนี้นะคะ ผลเสียของเพิ่นถ้ากรีดเข้าแกนหลายๆนะคะ มันก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง เนี่ย ถ้าเฮาฮู้ว่ามันเข้าแกนแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ที่แรกเลยกรีดเช้าเช้าแรกที่รู้ว่าเข้าแกนนะคะ เขาจะ มองไม่ออกก่อนนะคะ เช้าที่สองนะคะ เราถึงได้รู้ว่าเข้าแกนนะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่ายางเข้าแกนเนาะพี่น้องเนาะพอยางเข้าแกนปุ๊บเราต้องถอยนะคะ อย่าปล่อยให้มันลามนะพี่น้องนะอย่าให้เข้าแกนตลอดทุกวันนะคะเราต้องถอยมีดออกนะคะ ถอยมีดในที่นี้ไม่ใช่ถอยมาตามรอยกรีดนะคะ ถอยออกมาข้างนอกนอกเปลือกนะคะ ถอยออกมาอีกนะคะ ให้มันอยู่ในชั้นน้ำยางนะคะ อย่าให้ไปอยู่ในอ่าเจี้ยของการเจริญเติบโตนะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องผลของการกรีดยางเข้าแกนน้อง อ่า ถ้ากรีดยางเข้าแกนถ้าฝนตกชุกนะคะ ผลของการ อ่ากรีดยางเข้าแกนก็คือนะคะ น้ำฝนจะลงมาขังอยู่ตามนี้นะพี่น้องเนาะ ตามที่เข้าเนื้อแกนไม้นะคะ นี่ นะคะน้ำฝนจะเข้าไปซึมอยู่ตามนี้นะพี่น้องและนะคะ ผลเสียมันจะทำให้เกิดเชื้อราง่ายนะคะ เพราะว่ามันมีความชื้นลงในเปลือกไม้นะมันจะเน่านะพี่น้องเนาะแต่ถ้ามันไม่มีเชื้อราลงไม่เป็นไรนะคะ เปลือกเขาก็จะงอกออกมานะคะ ควรนะคะไปหา อ่าตัวยาต่างๆนะคะ อ่ามาทาซะนะคะนะให้เพื่อที่จะให้เปลือกไม้เราจะเติบโตงอกมาปิดหน้าที่มันเป็นแผลนี่เร็วๆนะคะเนาะ เนี่ยนะคะนะพี่น้องนะคะ ถ้าเราเข้าแกนทุกวัน เปลือกเขาจะไม่ยอมหุ้มเลยนะคะ ผลเสียก็คือปีต่อไปนะของปีต่อไปแล้วก็ปีต่อไปเราจะไม่สามารถกรีดได้อีกเลยนะคะ มันจะอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าดีไม่ดีนะคะ ตัวมอดหรือว่าแมงต่างๆ จะเจาะไม้นะคะ ถ้าลมพายุมานะคะ เขาจะหักโค่นโดยปริยายนะคะ นี่เชื้อราเริ่มลงพี่น้อง นะคะ นี่ราสีชมพูเริ่มลงนะคะ สังเกตดูง่ายนะคะ ราสีชมพูนะคะ รู้ได้ยังไงยายเตยเป็นราสีชมพู เห็นไหมคะชัดไหมนะพี่น้องชัดบอนะคะ เนี่ยราสีชมพูจะจับนะพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้อง ต้นนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่แรงนะคะ น้อยไปหน่อยนะคะ ไม่แรงนะคะต้นนี้ ต้นนี้จะดีหน่อยนะคะ ต้นนี้สิดีแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ น้ำยางเขาก็ออกสม่ำเสมออยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮากรีดยางสม่ำเสมอมันก็ออกสม่ำเสมอนะคะเนาะ ยางจะได้สองถ้วยสามถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ ยางมันออกดีพี่น้องเพราะสวนสวนนี้นะคะบ่ได้แม่นว่าสิโฆษณาอันผลิตภัณฑ์เพิ่นนะคะเพิ่นใส่ดวงแก้วออร์แกนิกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ มันสิออกดีนะคะแปลงที่ยายเตยกรีดอยู่นะคะใช้แบรนด์ของดวงแก้วนะคะ เปลือกจะหุ้มเร็วนะคะสำหรับการกรีดยางเป็นแผลนะคะเปลือกหุ้มเร็วนะคะงอกเร็วงอกเร็วมากเบิ่งเด้อพี่น้องบ่เชื่อ เนี่ยสั้นของเกี้ยนะคะเขียวๆเนี่ยพี่น้อง นี่สั้นของเปลือกนะคะแดงๆเห็นบ่มันสิแตกต่างกันอยู่หม่องนี้เดี๋ยวสิซูมหน้าเห็นบ่พี่น้อง กล้องก็บ่ค่อยชัดดอกพี่น้องฝืนถ่ายนะคะเนาะกล้องราคาถูกพี่น้องเอ้ย อันนี้เข้าไม่เข้าถึงแกนเลยนะคะต้นนี้นะคะกรีดสวยค่ะต้นนี้นะคะ เปลือกก็จะหุ้มเร็วนะคะเราได้ใส่อ่าพวก อ่าสารเคมีหรือว่าปุ๋ยหรือว่าสารปรับปรุงดินต่างๆนะคะที่เราเอามานำมาใส่นะคะ ยางก็จะแน่นนะคะ ยางแน่นดีนะคะ นี่พี่น้อง ต้นก็กรีดสวยนะคะ ก็โอเคนะคะไม่กี่ต้นนะคะที่โดนเป็นแผลนะคะเขาก็กรีดสวยนะคะแปลงนี้ เนี่ยค่ะเนาะค่ะเฮาฮู้ว่ามันเข้าแกนเฮาต้องถอยมีดออกเนาะพี่น้องเนาะ การกรีดยางบ่เข้าแกนนะคะพี่น้องน้ำยางเฮาสิได้สม่ำเสมอนะคะได้ตลอดนะคะกรีดน้ำยางออกครึ่งถ้วยก็ครึ่งถ้วยตลอดนะคะมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะแต่ถ้าเราก็กรีดเข้าแกนเมื่อไหร่นะคะน้ำยางเราก็จะลดลงนะคะจากวันแรกที่เคยได้เยอะนะคะเยอะเพราะอะไรเยอะเพราะได้น้ำเลี้ยงด้วยนะคะ วันหลังมานะพอเรากรีดเป็นแผลปุ๊บนะคะวันหลังมาน้ำยางก็จะลดน้อยลง จากที่เคยได้ครึ่งถ้วยมันก็ลดลงมาจากข้อมือหนึ่งนะคะปริมาณน้ำยางจะลดลงเรื่อยๆหน้าก็จะเกิดเกิดอาการแห้งนะคะติดเชื้อรานะคะหน้าแห้งและยางตายนึ่งในที่สุดนะคะ ช่วงนี้ยายเตยก็บ่ค่อยมีเทคนิคดอกเนาะพี่น้องเพราะหยังนะคะคือฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะยางกรีดบ่ได้นะคะแล้งก็แล้งแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะคะอ่าแล้วก็ตกมาอีกนะคะยายเตยเลยอ่าทำคลิปแบบ ฆ่าเวลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆนะคะช่วยกด ซับสไครบ์ นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ยายเตยในเด้อนะคะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเตยนะทำคลิปต่อไปได้พี่น้องเนาะ นี่ บรรยากาศนะคะยายเตย จะอยู่ประมาณนี้พี่น้อง แสงไม่ได้เลยนะคะย้อนแสง คุณพี่น้องมืดมากอีกแล้วพี่น้องคุณนะเห็นบ่ ตกตลอดเลยพี่น้อง ช่วงนี้นะคะฤดูฝนนะคะ ช่วงนี้พายุเขาพี่น้องหันตกแล้วเห็นว่ามืดมืดอยู่กลางภูเขาหัน ช่วงนี้ฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะหันตกแล้วทางบ้านทางพูนทางตีนเขาทางพูนนะคะเนาะ ช่วงนี้ฤดูฝนพี่น้องนะคะตอนนี้พายุเข้านะคะอ่าอีกไม่กี่วันเห็นในข่าวนะคะหรือว่าตามกรมอุตุต่างๆนะคะ อ่าเริ่ม จนถึงนะคะเริ่มนี้ยายเตี่ยจำไม่ได้นะคะจนถึงนะคะพายุเข้าจนถึงวันที่สิบสามนะคะวันที่สิบสามโอ้หลายมือพี่น้องเบิ่งเห็นบ่น้ำขึ้นนะพี่น้องในทงหน้าเห็นบ่ ปูนพี่น้องลายน้ำท้องผลน้ำท่วมทงหน้าเขาเจ้าปูนพี่น้องเรื่องผู้ฝนตกเห็นบ่ บรรยากาศนะพี่น้องเนาะยายเตผ้าส้มบรรยากาศนะคะขาเวลานะคะฝนมันตก ทำเทคนิคกรีดยางให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะคะยายเตยก็พาชมวิวนะคะอ่าดูหน้ายางนะคะอ่าสังเกตหน้ายางพาราเรานะคะพาชมวิวอ่าต่างๆนะคะ ที่ยายเตยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขี่ยางกะพอมีแล้วล่ะพี่น้องนะคะสิขายก็ขายได้อยู่นะคะสามสี่ร้อยโลก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศงามบ่พี่น้อง แต่ บ่งามอย่างเดียวฝนตก <laughs> มาอีกแล้วพี่น้องนะใครที่กำลังกรีดยางอยู่ตอนนี้นะคะยายเตยก็ให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับอาชีพกรีดยางพาราเรานะคะเนาะอ่ายายเตยขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเด้อนะคะสู้ๆนะคะช่วงนี้ก็อดทนหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นฤดูฝนเนาะพายุก็จะเข้าบ่อยนะคะหน้าหน้าหน้าเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเฮ็ดหน้าหน้าลมหน้ารองหน้าอ่าไก่น้องไก่ให้ไก่ห่วยกับ ทำใจเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็สิท่วมแน่เนาะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้วเห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศนะคะฝนมันตกเห็นบ่พี่น้องโอ้น้อง ฝนตกนะคะ เห็นไหมเห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศฝนตก นี่พี่น้อง สวนยางยายเตยก็อยู่ในเขาสูงแล้วพี่น้องเนาะ นี่นะคะ อาชีพกรีดยางพาราเฮาเนาะยางไม่มองไรไปกรีดมองหันพี่น้องนะคะ เฒ่าแก่ใจดีเราก็อยู่ได้นะคะเนาะพี่น้องอุ้ยอุ้ยลมแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยห้อยมือน้อง โอ้ อืม อืม เจ็บก้นพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้อง อันนี้ต้นน้อยได้เพียงสองจับได้พี่น้อง เบอร์กรีดสองจับนะคะแต่ต้นเขาแก่แล้วนะคะเขาก็ออกอยู่ดีนะคะ อายุอายุต้นนะคะเขา เขาได้แล้วนะคะอายุการใช้งานอายุการเปิดกรีดนะคะ เปิดได้แล้วนะคะคือเขาแก่แล้วต้นเล็กแก่ออกดีนะคะ ถึงต้นมันน้อยมันก็ออกคือเก่าพี่น้องเพราะอายุการเปิดกรีดมันได้แล้วพี่น้อง มันได้แต่ดนแล้ว นะคะ นี่เฮาหยอดกดไว้แล้วนะพี่น้องเนาะ ลูกยางก็แตกแล้วพี่น้องเลย เก็บไปเพาะได้พี่น้อง นี่ค่ะ เมล็ดยางก็แตกแล้วนะคะสวยมากเลยนะคะ พี่น้อง เก็บไปเพาะไว้พี่น้องเดี๋ยวปีนี้ยายเตียจะเพาะลูกยางนะคะ เพาะประมาณสักสองสามร้อยต้นนะคะติดตาคนเดียวไม่ไหวนะคะมันเยอะ อันนี้สีของยายเตยนะคะ แต่บัวหลายนะคะมีแต่โซนนี้นะคะขี้ยางนะคะ มีแต่ช่วงนี้นะคะช่วงผุนยางบ้านนี่กลมเลยพี่น้อง ยางเปิดกรีดไหมนะคะ ยังไม่ค่อยไหลดีนะคะ ต้องรออีกสักพักนั่นแหละนะคะ อืม เก็บไว้นะคะค่ะนะคะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ยายเตยก็จะถิ่มบรรยากาศการเก็บเม็ดยางไว้นะพี่น้องเนาะเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาอ่าชมคลิปให้ยายเตยกะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ กด ซับสไครบ์นะคะให้หลายๆนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เตยขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องสวัสดีเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายพี่น้อง